สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ViP Accord มาแล้วครับ ViP Accord G แปด นะครับ คันนี้เครื่อง สองพันสี่ ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ เป็นตัวท็อปปี สองพันแปด นะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ ใส่ล้อใหม่แม็กใหม่ ยางใหม่มาให้นะครับ คันนี้เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้ครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ ใครชอบใครถูกใจมาชมได้ครับ สีเทาดำนะครับ คันนี้สีเทาดำ กว้างขวางนั่งสบาย Accord มาแล้วครับ มาแล้ว ลองชมได้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดให้กับสมาชิกที่ชอบ Honda นะครับ มาเลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้ครับ อยู่มินบุรี รถสวยๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ แม็กใหม่ยางใหม่ใส่มาให้ ใครถูกใจเข้าใจสนใจ ก็มาชมมาเช็คทดลองขับนะครับ รถพร้อมขับกลับบ้านเลยครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ยางใหม่นะครับ ใช้ได้ยาวๆ มาชมเช็คทดลองขับนะครับ ภายในสวยหรูกว้างขวางนั่งสบาย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ มีแอร์หลังนะครับ รถสวยสมบูรณ์ถูกใจสมาชิกหรือไม่ ลองชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆนะครับสำหรับคันนี้ โดยรวมสวยนะครับ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับ สวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครชอบ Honda นะครับ กับ Honda Accord G แปด นะครับ ปี สองพันแปด สองจุดสี่ Auto นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ อี แอล ใครถูกใจนะครับ พิจารณาโทรสอบถามนะครับ มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงแน่นอน ใครที่ถูกใจนะครับ มาได้ครับ ทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง จะสดจะผ่อนก็โทรเจรจาสอบถามได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ถูกใจใช่หรือไม่ เป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ ผมทำหน้าที่คัดเช็ค เก็บงานนำเสนอให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานชอบ
อะไหล่หาได้สบายครับสำหรับรถตลาด Honda นะครับค่าย Honda ก็เป็นที่รู้กันครับอะไหล่เยอะครับ
Honda Accord นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับจะสดจะผ่อนก็ได้ครับผ่อนสี่พันเก้าร้อย
ก็ชมได้เช็คได้นะครับมาชมดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
โดยประมาณผ่อนห้าปีเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับคันนี้มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับม่านหลังไฟฟ้ามีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังมีม่านหลังไฟฟ้าครับ
รถสวยสภาพสมบูรณ์ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับมีจอ Android นะครับ มาได้เลยครับรถสภาพดีจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
รถได้สวยได้สภาพกับราคานี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่าล่ะครับก็พิจารณา
บาทนะครับรถปีลึกหน่อยนะครับแต่ก็ยังได้ผ่อนนะครับ
ได้เลยครับผมคัดเช็คสวยๆมาฝากนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
สำหรับคนที่สนใจอยากได้ Accord นะครับราคากับสภาพกับปี ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ผมคัดเช็คมาเรียบร้อย
รถยังไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสภาพสวยๆสภาพดีๆคัดแล้วเก็บงานแล้วครับ
มาลองขับดูได้เลยครับ
ฝากสมาชิกที่กำลังหา Honda Accord นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ